โอ้โห ดูรถขนาดวันที่20 เมษายนนะเนี่ย ไอเราก็นึกว่ามันจะโล่งๆ วันนี้ผมก็เอากระบะ มาส่งที่จังหวัดสระบุรี มันมาถูกวันหรือเปล่าแล้วเนี่ย ทำไมรถมันเยอะแท้ เขาปิดหรือยังเนาะไอ ทางด่วนอะ ขึ้นทางด่วนได้หรือเปล่านอน ใครที่กลับไปทำงานวันนี้บ้างมีไหม หรือว่ากลับไปทำงานกันหมดละ ดูปริมาณรถยังเยอะอยู่นะยังถือว่าติดอยู่นะครับเนี่ย ผมก็เหมือนวิ่งรถเบาเลยบรรทุกกระบะ ไม่ได้มีอะไรมากครับเหมือนวิ่งรถเบาครับ มีใครอยากจะติดของกลับจากทางนี้บ้างไหมทางสระบุรี ติด พอได้ค่าน้ำมันกลับมีไหม โอ้โหในปั๊มแหม ป๊าด จอดเป็นแถว3 แถวเลย โอ้คนมันก็ยังไม่กลับเนาะ มีใครลางานได้ขนาดนี้เลยบอกลางานได้จนถึงวันที่20เลย เป็นลาเป็นอาทิตย์เลยนะเนี่ย
บริษัทกับ
วันนี้20วันนี้มันตรงกับวันอย่างใจ
วันพฤหัส
วันพฤหัส20พฤหัส อันนี้มากับจี้จ่อยครับวันนี้จะไปส่งกระบะอยู่ที่สระบุรีครับ ที่จริงเราก็มาตั้งแต่เมื่อคืนแหละ กะว่าจะขับต่อตั้งแต่เมื่อคืนยิงมาสระบุรีเลยไม่ไหวจริงๆ <laughs> บอกเลยไม่ไหวครับ ไปเอากระบะมาจากนครพนม อยู่ แถวแถวบ้านประธานห้าง ตรงที่ไปเอากระบะนี่ห่างจากบ้านประธานห้างเนี่ยประมาณ2 กิโล แล้วก็ว่าจะกลับมาถึงสักประมาณ2 ทุ่มกว่าๆ โอ้ รถเยอะ กลับมาถึงบ้านก็4 ทุ่ม ว่าอาบน้ำ ว่าจะเก็บเสื้อผ้าแล้วก็มานอนอยู่แถวโคราช โอ้โหอาบน้ำแล้วไม่ไหวเลย เหนื่อยมากก็เลย ตื่นเช้าว่าจะตื่นแต่เช้าๆแล้วก็มาโอ้โห เมื่อเช้าก็ไม่อยากลุกเลยอ่ะ อาการมันเพลียครับมันขับรถ เมื่อวานไปก็280 โลกลับมาก็280ถ้าขับต่ออีกก็โอ้โห ถนนก็ดูโล่งๆหน่อยแล้วครับ ได้โอ้ยต้องขออภัยนะครับ รถมันหนักหนักข้างหลังแต่มันก็ไม่มีรถหรอกข้างหลังก็ไม่มีหรอกโล่งๆ โล่งๆเลย ข้างหลังก็ไม่มีรถครับถ้ามีรถก็จะลงไม่ให้อยู่ครับ มันมีก้อนข้างหน้านี่แหละ น้ำหนักมันทิ้งไปอยู่ที่ท้ายหมดเลย หน้าเชิด โอ้ย วิ่งก็ประมาณ 80-90 ครับ ไม่ได้วิ่งช้านะครับ ก็พอ ไปวัดไปวาอยู่เนี่ยโอ้โห รถตู้คันนั้นตัดไปตัดมา เสียระบบเลย ตั้งแต่ได้ปั๊มใหม่มาก็รู้สึกว่ารถประหยัดขึ้นแล้วก็ออกตัวดีขึ้นครับ ปั๊ม 6HH 210 นะครับไม่มีควันนะครับ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นแล้วก็ออกตัวได้ดีอัตราเร่ง ได้เร็ว นะครับเมื่อคืนก็มี หัวฉีดประมาณหัวฉีดที่4มั้ง หมุนไม่แน่นมันก็เลยซึม ทีนี้ก็เลยยกหัว เอาประแจหมุนให้แน่นก็อยู่แล้วครับมันหยดออก ได้กลิ่นน้ำมันไปจอดกินก๋วยเตี๋ยวอยู่อำเภอสมเด็จ ก็เลยได้กลิ่นน้ำมัน พอก้มลงดูก็มันก็หยดติ๋งๆเนาะ ก็เลยใช้ประแจที่พกมานะครับนี่ พกประแจมา เอามา หมุน ก็ฝากบอกนะครับสำหรับคนที่เดินทางสัญจรก็อย่าลืมพกเครื่องไม้เครื่องมือไปด้วย นะครับ มันสำคัญอยู่ที่เครื่องมือ มันไม่สำคัญหรอกตอนรถไม่พังอ่ะ แต่พอรถเรามีปัญหาปุ๊บเนี่ยมันสำคัญทันทีครับ แม่ อะไรกันวันนี้ รถติดยาวเลย ผมจะออกซ้ายออกขวาดีไหม
ออกขวา
ออกซ้ายแล้วก็ไปเลี้ยวแล้วก็กลับรถแล้วก็มาขวาได้ไหม โอ้รถคันนี้จอดบังว่ะ ผมว่าจะออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปแล้วก็กลับรถมาเงี้ย คันนี้จอดบังก่อน โนนศิลา สถานีรถไฟบ้านหัน เอ้า สถานีรถไฟบ่เนี่ย
สะพานแบบนี้
ตรงละ
ตั้งโดนแล้วนี่
ถ้ามันติดแดงอีกผมจะออกซ้ายแล้วก็กลับรถเอา
เพราะมันในขยับจะขั้นอยู่
ไฟตรงตั้ง30 วิแล้วเนี่ย
ออกแล้ว
โอ้ตายแล้ว ดันออกเกียร์3ได้คิดเอา ปั๊มใหม่ เกียร์3เกียร์4สบายสบายเลย ถ้าผมจูนน้ำมันลงอีกนี่ขับมันกว่านี้อีก แต่ควันมันก็จะดำๆหน่อย แต่มันก็จะมีควันตั้งแต่ทีแรกนะ พอเรากดปูดไปเนี่ยมันก็หาย ตอนแรกอะที่ผมเอาปั๊มใส่ผมให้ช่างหมูนี่คลายออกสองเกลียว สองรอบ ก็พอดีอยู่ก็เหยียบมันอยู่ แต่ผมดูว่ามันควันมันเยอะก็เลย จูนกลับมารอบนึง ก็พอดีเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ แต่มันก็ไม่พุ่งเท่าไหร่มันเหมือนมันจะ เหยียบไปแล้วมันจะไม่มันส่งไม่สุดอ่ะ มันต้องหมุนออกมาอีกสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะลอง แต่มันประหยัดนะประหยัดมากเลยอ่ะ ผมไป นครพนมนะขึ้นเขา อะไรนะจอยภูพานบ่ ขึ้นภูพาน ขึ้นภูพานลงไป อำเภออะไรนะ จะไปเมื่อวานไม่ใช่อำเภอยังไงใจ
นะ
อำเภอยังเข้าไปวันน่ะ
ทางผู้ลังกา
ทางบึงโขงหลงทางอะไรเนี่ยทางบ้านประธานห้างอ่ะอำเภออะไรไม่รู้แต่
ผู้ลังกา
ฮะ
ผู้ลังกา
ภูลังกากับแมนอยู่แต่ว่าอำเภออย่าง ที่เขาเส้นตัดจากหนองคาย เส้นจากตัดจากหนองคายเข้านครพนมอ่ะอุดรนครพนมอ่ะ นั่นแหละที่เขากำลังทำถนนสี่เลน ใหญ่ๆอ่ะ ผ่านแม่น้ำอะไรนะ จอยแม่น้ำสงครามว่ะแม่น้ำสงครามอ่ะ
ครับ
แม่น้ำสีสงครามอะไรน่ะ นั่นแหละ ผมขับไปกลับเนี่ยน้ำมันก็แค่ น้ำมันก็แค่ 3,700 ไม่ถึง 4,000 เพราะว่าผมเติมเต็มถังตั้งแต่ออกจากบ้าน กลับมาเมื่อเช้าเนี่ยก่อนที่จะมาเนี่ยผมเติมเต็มถังผมบอกเด็กปั๊มบอกว่าเอาเท่าเดิมเลย มันบอกกดไม่ลงแล้วจะล้นแล้ว 3,700 เออว่ะ ประหยัดกว่าปั๊มตัวเดิมอีก ขนาดแบบ ผมกดขึ้นเขา นั่นน่ะ กดขึ้นภูพานนี่กดอย่างมันเลยเหยียบเหยียบเหยียบปู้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  โอ้โหโดดเดี๋ยวมันกระโดดมันหนักข้างหลังครับ โอ้ย แต่วิ่งเร็วอยู่นะผมวิ่งเร็วอยู่นะ ไม่ได้ขวางทางดิข้างหลังก็อยู่ไกลอยู่ ไม่ได้ขวางทางใครเด้อ ข้างหลังโล่งๆครับ ถ้ารู้สึกว่าจะขวางทางเดี๋ยวผมจะลงให้อยู่ แต่นี่ผมก็เหยียบอยู่ ขอบคุณครับเดี๋ยวไปเจอกันที่สระบุรีครับผมบ้านลูกค้าที่ซื้อโรโบคอปกับเรานั่นแหละ บ้านเดียวกันเดี๋ยวพาไปดูถ้าเกิดเจอโรโบคอปคันนั้นเดี๋ยวรีวิวให้ดูหลังจาก 2-3 ปีที่เราขายไป จะอยู่สภาพไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ คลิปหน้าสวัสดีครับ